ทำให้เราเนี่ยได้เปรียบนะครับเบี้ยตัวด้านด้านในนะครับสู้กับตัวด้านนอกแทงสู้ฟัดเข้าไปเลยแทงเข้าไปครับได้เกิดความร้าวฉานแล้วตัวไหนก็ได้ครับม้าสามตัวเรือสามลำอะไรงี้ก็ได้ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับก็ยินดีเข้าสู่หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้และรายการที่คุณดูอยู่นี้ก็คือรายการช็อตเด็ดแต้มเซียน ในสัปดาห์นี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูฝีมือของสุดยอดเซียนบอลวโรจน์ครับที่ได้ซ้อมเอาไว้ในเว็บไซต์ playok ครับเป็นจังหวะนี้ครับที่มีความน่าสนใจมากคือน้องบอลเนี่ยครับเขาเดินเป็นหมากฝ่ายสีแดงอันนี้ต้องพูดก่อนนะว่าเกมเนี่ยมันเกิดขึ้นบนเว็บไซต์ playok แต่เพื่อให้มันง่ายต่อการรับชมเนี่ยผมก็จะเอามาถอดหมากให้ดูในกระดานจริงนะน้องบอลเดินเป็นฝ่ายสีแดงส่วนผู้เล่นทางบ้านเนี่ยเดินเป็นฝ่ายสีขาวนะ คุณเคยได้ยินพวกกลยุทธ์สามก๊กไหมมันจะมีกลยุทธ์หนึ่งอ่ะชื่อว่าล้อมเว่ยช่วยเจ้านะครับมันเป็นกลยุทธ์ที่แบ่งคู่ต่อสู้ออกเป็นสองข้าง คือตามตำราพิชัยยุทธเนี่ยถ้ากองกำลังเท่ากันเนี่ยเขาจะแบ่งศัตรูออกเป็นสองข้างเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแบ่งศัตรูที่ว่ากันนะเราลองมาพิจารณาถึงหลักทรงเบี้ยก่อนนะครับหมากฝ่ายขาวเปิดขุนด้านในนะสีแดงเอาเรือมากดหน้าขุนเม็ดยืนต่ำเห็นไหมสังเกตเห็นได้ว่าแม้ตัวหมากเท่ากันนะครับแต่ว่าเม็ดของตัวสีขาวเนี่ยครับจะไม่ค่อยดีนะเพราะว่าไม่สามารถใช้งานได้เต็มที่เหมือนเม็ดตัวสีแดงของสุดยอดเซียนบอลวโรจน์ทีนี้ครับเราลองดูหน้าเบี้ยในส่วนนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นหน้าเบี้ยในลักษณะนี้นะของหมากฝ่ายสีขาวนะครับคุณจะเดินแต้มแบบน้องบอลก็ได้นะครับคือเดินเบี้ยตัวนี้ฮะ อันนี้เป็นเบี้ยตัวที่สวยมากนะเปิดมาดอกเนี่ยฮะมันเป็นการบอกไกลๆครับว่าเราต้องการที่จะเอาเบี้ยกินตัดเข้าด้านใน ทำให้เราเนี่ยได้เปรียบนะครับเบี้ยตัวด้านด้านในนะครับสู้กับตัวด้านนอกในหลักการหมากรุกเนี่ยเขาจะยึดตัวด้านในเป็นหลักนะครับ ตัวด้านในก็มีประสิทธิภาพมี power เยอะนะถ้าเกิดว่าเราสามารถกินตัดเข้าไปได้ทีนี้หมากฝ่ายสีขาวก็จะมีสอง choice นะครับก็คือหนึ่งนะ แทงขึ้นไปสองกินสู้ถ้ากินสู้เนี่ยแดงก็จะเอาเบี้ยกินตัดเข้ามาทำให้หมากฝ่ายขาวเนี่ยเสียเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในเหมือนเดิมนะครับ เพราะงั้นเนี่ยในเกมจริงเนี่ยสีขาวเนี่ยก็ดิ้นสู้ครับด้วยการแทงสู้ฟัดเข้าไปเลยแทงเข้าไปครับในตำแหน่งชอชิงห้านะฮะหมากฝ่ายสีแดงน้องบอลวโรจน์กินตัดซัดเข้ามาครับมันมีเหตุผลอยู่นะว่าทำไมต้องกินตัดในลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง คือการกินในลักษณะนี้ครับถ้าเกิดว่าหมากฝ่ายสีขาวกินอย่างนี้ซึ่งในเกมจริงเนี่ยเขากินอย่างนี้นะครับสิ่งที่ตามมานะครับของหมากฝ่ายสีแดงของน้องบอลวโรจน์คือตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มมากนะเป็นตัวที่น่าเดินนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ของตัวหมากฝ่ายขาวมันได้เกิดความร้าวฉานแล้วอย่างที่ผมบอกครับล้อมเว่ยช่วยเจ้าหนึ่งในสามสิบหกกลยุทธ์ของสามก๊ก การแยกฝ่ายตรงข้าม ให้เป็นกองกำลังกระจัดกระจายแล้วเข้าตีบทขยี้ทีละเล็กละน้อยเห็นเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างเบี้ยกับม้าเกิดอะไรขึ้นคือม้าเนี่ยมันเป็นตัวที่ควรเอามาผูกเบี้ยไหมคำตอบก็คือไม่นะครับเพราะม้ามันควรจะเคลื่อนที่ไปนู่นไปนี่ไม่ใช่มายืนแช่ และทีนี้การแทงเบี้ยมาทำให้ ม้าเนี่ยครับมันขาดความสัมพันธ์กับเบี้ยแล้วก็เบี้ยฟรีง่ายๆแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นหมากฝ่ายขาวเนี่ยเขาเห็นละเขารู้ว่าน้องบอลเนี่ยจะมาแทงไล่ม้าเขาบล็อกเบี้ยก่อนพอบล็อกเบี้ยเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาตีโคนครับทำให้โคนของสีขาวเนี่ยคือต้องวัดใจนะถ้าเดินขึ้นมาก็ต้องมาเจอกับเม็ดซึ่งมันไม่ดีนะไม่ไม่คุ้มไม่ work แน่ๆฮะ สีขาวเราเข้าใจครับ เลยจำใจครับที่จะต้องถอยโคนเซลงมาแต่นั่นแหละครับมันทำให้น้องบอลได้บุกเข้าตีเพิ่ม โดยการเสริมตัวนี้มาครับกับเม็ดในตำแหน่งจอจานห้าอันนี้เป็นตัวหมาก ที่สวยงามมากนะครับ เซตนี้บุกเข้ามาโป๊ะ ตะลุมบอลนะถึงแม้ว่าจะไปแทงตำแหน่งนี้มาอะไรมาเดี๋ยวเขาก็มาแทงเป็นเบี้ยสูงเบี้ยสูงทำให้โคนของสีขาวเนี่ยมันติดชะงักเข้าไปอีกนะเพราะฉะนั้นหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยรู้ละ คือนายอยากจะแทงเบี้ยสูงใช่ไหม งั้นเดี๋ยวยกม้าขึ้นมาเลย หมากฝ่ายสีแดงครับไม่สนใจนะ เดินโคนมาผูกเบี้ยไว้นะครับ สีขาวถอยขุนนะเพราะต้องการที่จะเอาม้าเนี่ยลงมาบล็อกเบี้ยตรงกลางครับแต่จังหวะนี้ครับเป็นนาทีทองครับของการแบ่งแยกดินแดนของสีแดง สีแดงแทงเบี้ยครับ ในจังหวะนี้ครับมันทำให้หมากฝ่ายสีแดงยืนสูงมากยิ่งขึ้นมีความสำคัญในด้านตำแหน่งมากยิ่งขึ้นครับเป็นการยึดพื้นที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้หมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขา ประสบสิ่งที่เรียกว่าการเดินยากเดินยากขึ้นครับ โคนถูกถอยลงมาครับในตำแหน่งช้อชิงหนึ่งครับม้าสีแดงโยกซัดเข้ามาครับเตรียมตัวที่จะมาขู่กินเบี้ยฮะ สีขาวจำเป็นต้องเดินขุนครับแต่นี่ฮะเจอดอกนี้ครับเป็นดอกที่ เอ ไอ ตัวใหม่ตัวเรียนรู้นะครับชอบใช้มากก็คือการออกก้ามปูในลักษณะนี้เป็นการวัดใจไปเลยครับถ้าเกิดว่าแทงเข้ามาในลักษณะนี้ปึ๊บ หมากฝ่ายสีแดงกินตัดมาก่อนเป็นการกินรุกครับ สีขาวใช้เม็ดกินตอบครับแต่จากนั้นครับหมากฝ่ายสีแดงสุดยอดเซียนบอลวโรจน์ถอยม้ามาฮะ ทำไมถึงเล่นในลักษณะนี้ครับหมากรุกไม่จำเป็นต้องเปิดการต่อสู้ทุกหย่อมหญ้าในสนามรบเหมือนกันครับเวลาเรามีศัตรูก็อย่าไปมีเยอะนะฮะค่อยๆมีทีละคนนี่อย่างเงี้ยเหมือนกันหมากรุกมันก็สอนเรานะครับคือการต่อสู้เนี่ยอย่างจุดนี้ครับไม่ควรจะไปเปิดสู้ละคือทิ่มมาแล้วให้มันตันไปเลยเพราะสิ่งที่สีแดงจะทำคือบุกตรงกลางเบี้ยตำแหน่งเนี้ยได้เปรียบละเพราะเดี๋ยวถ้าม้าหลุดเมื่อไหร่ เบี้ยตายเมื่อนั้นเป็นต่อเบี้ยหนึ่งตัวก็เท่ากับว่าแทบจะชนะแล้วครับ สีขาวทิ่มเบี้ยผูกและจากนั้นครับ สีแดงครับสุดยอดเซียนบอลวโรจน์เอาเม็ดเข้าไปต่อครับ เกิดการกินเกิดขึ้นครับโดยหมากสีขาว สีแดงใช้ม้ากินต่อ และหมากฝ่ายสีขาวจังหวะนี้ครับเสริมโคนมาในตำแหน่งชอชิงสองครับเจอน้องบอลวโรจน์ฮะ ควงม้านะไปจับโคนนะครับ แม้ว่าสีขาวจะเดินโคนดอกนี้ซัดเข้ามาครับ แต่สีแดงก็ไม่เกรงกลัวฮะโยกโคนคว้าโคนเข้ามาบุกอีกตัวหนึ่งครับทำให้หมากฝ่ายสีขาวตอนนี้ก็ตกที่นั่งลำบากครับ ใช้วิธีการโยกเรือเนี่ยครับมาผูกเบี้ยไว้ก่อนครับ เจอม้าของน้องบอลฟาดเข้ามาอีกหนึ่งตัวครับบุกรุนแรงเหลือเกินครับและจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะทีเด็ดเลยฮะ นี่ครับหลังจากที่หมากฝ่ายสีขาวเนี่ยแทงเบี้ยไล่ม้าเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นคุณคุณจะเดินอะไรครับอันนี้ก็ผมก็น่าจะถามเอาไว้ในเพจหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะคือผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นครับจังหวะนี้ครับแต่ผมบอกตามตรงนะครับว่า คือจังหวะพวกนี้เวลาเราอ่านหมากเราพอจะเห็นว่าเราจะบุกยังไงแต่การที่จะบิ้วจังหวะออกมาเนี่ยฮะ มันยากมากนะครับ อย่างรูปทรงนี้ครับน้องบอลใช้ม้าฟันโคนเข้าไปครับ ทำให้หมากฝ่ายสีขาวครับ ผู้เล่นทางบ้านครับจำใจครับต้องใช้ขุนกินครับจากนั้นเปิดรุกเซิงเข้ามาด้วยโคนตัวนี้ครับเป็นการเปิดรุกนะฮะจะไปเอาเรือฟันโคนยังไม่ได้นะผิดกติกาเด้อ จำเป็นครับต้องถอยขุนหลบครับเจอฟาดมาเข้าไปครับ โอ้โหงานนี้หนัก แทงเบี้ยเข้ามาครับจากหมากฝ่ายสีขาวครับแต่นั่นนะ เจอเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับแม้ว่าจะเอาเรือฟันม้านะครับ แต่หมากฝ่ายสีแดงก็หาเก่งกลัวครับใช้เบี้ยกินหงายมาเลยครับคือเราไม่จำเป็นต้องเอาโคนถอยกินนะครับจังหวะแบบนี้เอาหงายกินเข้ามาเลยครับ แม้ว่าเรือของสีขาวเนี่ยจะ เดินเข้ามาจับโคนแต่ไม่ต้องสนใจครับกินตัดเบี้ยไปหนึ่งทีครับและหมากฝ่ายสีขาว ใช้ม้ากินนะ ผู้เล่นทางบ้านเนี่ยก็เริ่มเป็นรองเรื่อยๆครับเป็นคุณตำแหน่งนี้คุณจะเดินอะไรครับเป็นน้องบอลวโรจน์ครับเดินเรือฮะ คือวิธีการมองเนี่ยคุณก็ต้องมองครับ เม็ดเดินได้ไหมอ่ะเบี้ยหงายเดินได้เปล่าโคนเดินไหมสองตัวนี้เดินไม่ได้คุณตัดช้อยไป โคนตัวนี้เดินแล้วมีความหมายไหมไม่มีครับเพราะเรืออยู่ตำแหน่งนี้นะถ้าจะเดินโคนก็คือต้องถอยไม่มีความหมาย เรือเข้ามาตำแหน่งนี้ทำอะไรก็ยังไม่มีความหมายครับ ขุนเดินก็ไม่มีอะไรครับแต่เรือตำแหน่งเนี้ยสวยมากครับเพราะถ้าไม่เดินเรือมาเดี๋ยวเขาจะเดินโคนมาเรือจะเข้าไม่ได้การที่เราเดินเรือมาลักษณะนี้ครับมันเป็นการขู่ว่าจะกินเบี้ยกับกินม้าอันนี้เขาเรียกว่าสร้างทีเดินสร้างจังหวะนะครับ โดนโคนไล่เรือครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่สนใจสีแดงน้องบอลก็ทำตามแผนเดิมครับคือไล่กินให้เรียบ แม้ว่าจะขยับเรือมาครับแต่จุดนี้ครับสีแดงเขารอแล้ว ก็คือเอาเรือมาต่อเลยครับหมดเรือก็หมดกัน หมดชีวิตครับ ตรงนี้ก็ใช้โคนกินนะเพราะว่าจะเอาโคนเนี่ยมาปรับตำแหน่งอยู่แล้วนะ ไปเดินขุนเข้ามามันก็ไม่มีความหมายแล้วเพราะว่า หมากฝ่ายสีแดงก็บุกขึ้นเรื่อยๆครับ ขยับโคนครับต่างฝ่ายต่างขยับโคนในลักษณะนี้ฮะ สีขาวเดินมาครับไปในตำแหน่งจอจานหกครับหมากฝ่ายสีแดงก็ค่อยๆนะเอาเบี้ยหงายเนี่ยมา มาเล่นต่อนะฮะ ปั๊บ สีขาวต่อโคนครับแต่จังหวะรูปแบบนี้นะบางครั้งเนี่ยถึงแม้ฝ่ายตรงข้ามเขาทำการต่อหมากเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกินด้วยนะเพราะว่าถ้ากินเนี่ยโอกาสที่เราจะต้องมานั่งไล่จี้ตัวหมากเนี่ยสมมุติไปกินเนี่ยเขาเอาม้ากินเนี่ย เห็นไหม เบี้ยเราขาดอีกบางทีเนี่ยฝ่ายตรงข้ามถามต่อเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกินนะครับให้ตัวหมากของเขาเนี่ยมันขวางตาเดินตัวเองไปงั้นเนี่ยก็ดีนะ โคนลุกครับแต่ว่าสีขาว อ่าสีแดงครับก็หาได้สนใจไม่ครับขยับขุนมาครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาม้าลงจริงเนี่ยอันนี้เขาเอาขุนผูกได้ สีขาวก็เลยขยับม้าเนี่ยมากันขุนดีกว่าครับ เจอลุกหนึ่งทีครับ ขยับขุนหนีผมบอกตามตรงนะครับเกมนี้ลุกจนสวยงามมาก ดูจังหวะต่อๆไปให้ดีครับ ขยับโคนเข้ามาเตรียมจะกินม้า สีขาวเซิงโคนมาลุกไว้ก่อนนะทำให้สีแดงต้องขยับถอยลงมา ถอยม้ามาจับโคนครับจากหมากฝ่ายสีขาว ผู้เล่นทางบ้านนะน้องบอลวโรจน์นะครับขยับโคนเข้ามาในตำแหน่งฉอชิงสามครับ จากนั้นครับสีขาวก็เริ่มทำการขยับขุนนะ สีแดงก็ไล่บี้ไล่เตรียมกินม้าเรื่อยๆฮะ เนี่ยฮะถอยโคนลุกโป้ง ขยับโคนนะ ขยับโคนเข้ามากันนะครับเตรียมตัวไล่ล่อลูกจนนะ แม้ว่าสีขาวจะไปขยับม้านะครับจับทั้งโคนทั้งเรือนะ สีแดงครับก็ไม่สนใจฮะ ขยับโคนลุกมาก่อนเอาทีเดินนะ ลุกอีกทีฮะ จากหมากฝ่ายสีขาวครับ ในเกมจริงก็เดินกันแบบนี้เลยฮะ นี่ครับต่างฝ่ายต่างเดินครับ จุดนี้ครับจะเห็นได้ว่าครับน้องบอลวโรจน์ทิ้งโคนให้กินฟรีครับถามว่าทำไมต้องทิ้งตัวนี้ให้กินฟรีเพราะว่าถ้าเกิดไม่ไปกินเนี่ย สีแดงนะครับขยับเรือเข้ามาลุกจนนะเพราะงั้นกินไม่ได้ฮะ บางอย่างเนี่ยมันเป็นพิษเป็นภัยครับ ขยับหนีครับ ลุกทีหนึ่งฮะ เปิดลุกอีกทีหนึ่งครับทำไมต้องเปิดลุกในลักษณะนี้รู้ไหมเพราะมันมีแต้มเด็ดนะฮะ นี่ฮะ ถอยโคนลุกจนนะ เนี่ยความเด็ดขาดของแต้มหมากรุกของสุดยอดเซียนบอลวโรจน์ครับอยู่ที่การเกาะกลุ่มโอกาสแล้วก็ค้นหาตำแหน่งได้ดีครับรวมไปถึงรูปลุกจนที่สามารถลุกจนได้หลากหลายครับ ปกติแล้วตัวหมากใหญ่เวลาเข้ามาขลุกกับหน้าขุนเนี่ยตามหลักการก็จะมีพวกสามใหญ่ใจถึงครับ ตัวไหนก็ได้ครับม้าสามตัวเรือสามลำอะไรงี้ก็ได้ครับพวกโคนสองตัวเรือตับลำหนึ่งอะไรเงี้ยก็สามารถลุยเข้ามาได้ตามหลักการของรูปลุกจนนะฮะก็ศึกษากันไว้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนคลิปนี้นะครับมีผู้สนับสนุนนะครับก็คือร้านเชสโกนะครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์หมากกระดานมาตรฐานระดับแข่งขันนะฮะถ้าใครกำลังมองหาอุปกรณ์หมากกระดานอยู่นะไม่ว่าจะเป็น crossword เอ แมท หมากรุกไทยหมากล้อมหมากฮอสเนี่ยก็สามารถติดต่อร้านไปที่เว็บ เชสโก ดอท คอม ได้นะครับ